มันเป็นโน้ตเดียวกันหมดนะลูกมันเป็นโน้ตเดียวกันหมดเลยตรงเต่าอ่ะเขา w You know what I mean เป็นเงี้ยเป็นโมโนโทนนะ That she was good You know what I mean กรธป้ด้อมเดล้เองเพลงนี้ใช่แล้วแม่อันนี้ลูกอั ใน o ะ i กตอีกในรอบนี้ในรอบนี้ห e ด t นระเกตเลยอระเกตอกอยาด้วยเออเราพูด She l s, yeah. <S, yeah. <S, mm. <S She was good You know what I mean She s good You t I a n She o s good You know what I mean, you know what I mean. เขาเล่ากี่คนชื่อคือตอนนี้เป็นคำถามคนอื่นเขาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยทีนี้เราไม่ได้สู้ชูบับบับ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  She was good. You know what I mean. She was oh. okay, uh, okay, oh, good. You oh, know oh, what I mean. good. You know what I mean. Chicken มองไปรอบๆมองไปรอบๆไม่รู้วิธีมองไปรอบๆผู้หญิงนะผู้หญิงทุกคนนะคะฮ้อนที่นะหน้าสองนะ มีตรงเต่าร้องผู้หญิงด้วยค่ะแต่เต่าจะเพียนไหเอต่าจะเป็นไหมไหมไม่เป็นไรแล้วครับวันนี้ร้องด้วยอะสมสม่อไห